เราก็คั้นบักหอยกับใบตะไคร้แล้วก็กับเกลือจ้ะ ยางมันก็สิออกมันก็สิบ่มีความคาวเนาะ
ป๊าดพี่น้องครับ
กำลังจะสุกแล้วได้ครับพี่น้องแต่มันสุกง่ายอยู่ได้หอย
แนวมื้อนี้บ่ต้องให้มันสุกโดนแม่นบ่ครับ
คล้ายๆปลาหมึก
เดี๋ยวครับพ่อนั่นล่ะครับคือจั่งไม้ลูกชิ้นครับ
ว่ามันเด็กน้อยกินลูกชิ้น
อย่าให้มันทางปากเจ้าของเด้อได้ยังไง อันเด้อ อี
สวัสดีครับพี่น้อง แฟนครับ FC ทุกมองทุกบอนครับพอดีลูกเขยมาจากบ้านดงน้อย
สวัสดีครับ
<laughs>
บ้านพ่อรุ่นแม่ตู้ครับนี่ใต้ผลมาลูก
แนวฝากแนวตอนครับ อันนี้สะเดาเก่าทงครับพ่อ
โอ้โห
อ๋อมันเป็นกระสอบ
อันนี้ยังบ่ได้ลวกครับพ่อ
แนวแซ่บแล้วพี่น้องเดี๋ยวให้แม่มัดโลกมัดดีๆได้จังโลก
อ๋อ
กับ
ใช่
โอ้กำลังจะบานครับพี่น้อง
อันนี้อะไร
อันนี้กับปลาเข็งไงแล้วพี่น้องนี่
อัน นี้ปลาเค็งครับ
โอ้ยจริงมันสุดยอดเลยแหละ
ตัวละกี่แสน
กับ แมงดาครับพ่อครับ
พ่อมีของโปรดพ่อพ่อ
แมงดาก็ได้
แมงดา
คือได้แมงดาลูกพ่อรุ่นไตไฟบ่
อันนี้ม่วนกิจไปหามาบ้างใดๆเลยครับ
โอ้
อันนี้
ขอบคุณหลายๆเด้อดองทาง
อืม นี่จากผู้ใดนี่
อีสานบ้านดงน้อยทุกคนละครับ
อันนี้ซื้อมาครับผม
ถึงพ่อรุ่นแม่ตู้ถึง
ปกติ นี่ครับกิโลละ60 บาทเลยครับเนี่ย
ดองถึงพี่น้องทุกคน
อันนี้ซื้อมาได้ 40บาท
จักโลบ่ลูก
อันนี้หาโลครับพ่อ
โลละเท่าไหร่ก็
เดี๋ยวว่าง
40
ปกติโลละ60ครับว่างกัน
คือถือแต่บ้านเฮาโลละร้อย
วันเฮาโลละ100
หอยปังโลละร้อย
ไตตันไปอะไรลูก
ได้ปลา ทั้งหอย
ไอ้มะม่วงดอง
แม่ตู้ดองบ่ลูกได้ มาแต่ใส่
จากมาแต่ไสบุ
อันนี้มันก็ตู่มากครับอันนี้ผักสลัดนะกิดครับผม
ว้าว
ผักสลัดนะคิด
อันนี้ก็ ปลามาผักแก่แล้วเนาะ
โอ้ย เราต้องเฮ็ดปลาเผา
มาผักแก่น้อยโอ้มาคมหมอ กินนี่สุดยอดพี่น้อง
อันนี้ยามันของปลาอยู่ครับพี่น้อง
ต้นไม้ <laughs> อันนี้ <laughs> เดี๋ยวอันนี้ใช้ถือเอาก็ได้ <laughs> ของโปรด
เบอร์ มากหมดเลย
อ้วนสวัสดีครับ
โอ้หอยปัง
หอยปังเหรอพ่อของแท้วะ
ของแท้เลยลูกแม่นลูกนี่ละคนแหลมๆหอยปัง
เดี๋ยวพ่
คนยาวๆแหลมๆ
ไปหาได้มื้อละ10 กว่าโลป่ะนะครับพ่อ
ออธิบายแหน่หอยปังกับหอยเชอรี่มันต่างกันหม้องใด
ก็หอยเชอรี่กับก้นตูตัวลูกมันมีแหลมมันอันนี้เด้ แต่ว่าปะกว้างกว่านี้ หอยเชอรี่อันนี้ปะพอดีงามครับ
มันสิลุบลงไปอะเนาะปากมัน
ก็ มีมันเกี่ยวกับรูปลูกคือความกว้างของมันสมน้ำมันเป็นปะเวอร์เบิ่งเซิงอยู่เด้
อืม
การลุบการมีลุบนี่อยู่กับหอยโอนหอยจอยตลอดคันหอยจอยมันก็จะจมลงหน่อยนึงคันหอยโอนก็เต็มนะมีค่อยลุบเลยเด้แน่นตึกเลย
จ้ะ อืม
ตอนแรกใส่เห็ด
อยากกินจี่หอย <laughs>
ตอนแรกใส่เห็ดเมนูหยังครับ
ดี ปวด
ใช่อยากกินจี่หอย
ได้หนูมาตัวหนึ่งนะ
ยอดเลย
เด็กๆ
พ่อนะครับ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ได้หนูนำบ่ลูก
<laughs>
ปิ้งกินเลยแล้วหนูเฮา โอ้ครับพี่น้องแมงดาครับ
ใช่ใช่
จ้ะ
นี่แต่
พี่สะใภ้มาฝากครับ
ของแซ่บๆทั้งนั้นเลย
พี่สะใภ้ไส
อันไอ้ตุ๊ตู่นะครับ
แม่ป้าตั่ว
พ่อแม่ป้านี่ พ่อกันงงๆอยู่ <laughs> สบาย
<laughs> ฉันคือบ่มีอ้ายวะ
อันนี้เสื้อผ้าครับผมเสื้อผ้าลงยัน
โอ๊ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่ตุ
นี่ของพี่ตู่
จ้า
ขอบคุณอีสานบ้านหนองน้อยทุกคนละครับพ่อดองแม่ดองทุกคนละครับ
โอเคค่ะ
บัดนี้เราเอาปลาเข็งไปขังไว้กันเด้อครับ เดี๋ยวมันละตายก่อนไปทับปิ้งครับพี่น้อง
จ้า จ้ะ มีกี่ตัวนะพ่อ
โอ้หลายตัวได้ลูก
ประมาณ10 กว่าตัวหนองไผ่เป็นผู้สิบเบ็ดให้ได้ใช่
10 กว่า
โอ้น้องไผ่
โอ้ น้องไผ่บอกเป็นผู้ <laughs> โซ่ฝีมือ
<laughs> เก่งแท้ จ้าเดี๋ยวทรายเก็บของกันเด้อจ้ะ
เดี๋ยวไปขังไว้ก่อนเนาะ จิ้มหอยครับพี่น้องบาดนี้ได้หอยมาแล้วก็จิ้มหอยก่อนเด้อ
มื้อนี้ทรายสิเฮ็ดเมนูจี่หอยน้ำจิ้มซีฟูดจ้ะ
ล องจกเบิ่งเอา
ใส่จางไว้หลังรถเลยนะครับ
ฮะ จ้างจักบาท
แบบนี้มันเอาก้นออกง่ายครับพี่น้อง คันพอจกได้วันนี้เราก้นมันไปโคนำครับวันนี้โอ้มีได้กินโคก้นหอยมาหึงมานานแล้วเด้เอา ตามกับทีมเฮานี่คือเก่า
<laughs>
เนี่ยไปซิเลยละ
อันนี้เดี๋ยว สิแกะ
โอ้ทีมแล้วบ่
ตามันออกก่อนจ้ะ
เฮ้เสย
เพราะว่าทรายนี่สิเป็นคนที่แบบเซนส์กับอาการปวดหัวเวลากินบักหอยมากมาก
กันเวลาเพิ่นก็เหือออกนะลูก
ต้องอันนี้อย่างดี แต่ว่าน้าปุ้ยเพิ่นกินได้เดะ เพิ่นแบบบ่มีปัญหาแหม
บ่
แม่นแต่ว่าเลาว่าตาหอยเชอรี่เอาออกอยู่แต่ว่าตาหอยปังน่าบ่เป็นหยังว่าซั้น โอ้ ที่แรกทรายว่าทรายอยากนึ่งแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟูดราดคือน้าปุ้ยจุผักแต่ว่า
น้อยๆก็
มันสิยากเอาตาออก
คันน้อยๆก็ใส่ซ้อนน้อยใหญ่จกเอา อย่ามันบาดมือครับ
เดี๋ยวทรายสิไปสั่นก้นบักหอยช่วยพ่อน้อยก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
โคแซ่บๆพี่น้องถ้ามากินนำกันเด้อครับมื้อนี้ลูกสาวละย่างหอยสู่กินทั้งโคก้นหอย
จ้า อันนี้เป็นแผนกคั้นหอยจ้ะ
โอ้ยหอยถือเครียดกินยากยาก
เกลือพอบ่หลายดอก
ซ้ำนี่ครับ
คั้นเทื่อเดียวพอ เพราะว่าหอยปังมันยางบ่ค่อยหลายส่ำหอยเชอรี่
แม่นครับ
อ้ายตั้มนี่เลาชำนาญแล้วเดะจ้ะ เราก็คั้นบักหอยกับใบตะไคร้แล้วก็กับเกลือจ้ะ ยางมันก็สิออกมันก็สิบ่มีความคาวเนาะ อ้ายตั้มทรายขอไปอาบน้ำได้บ่ ให้ตั้มคั้นท่าเด้อ
ได้ ได้ครับ
ฝากส่ายข้าวนำได้บ่
ได้ครับ
บ่ทันได้ขึ้นดอก
เดี๋ยว
ทรายนึ่งข้าวไว้จ้ะ ประเด็นปัญหาตอนนี้คือ เราบ่มีบักพริกสิตำแจ่ว <laughs> บักพริกสดมันหมดบ่เป็นหยังเดี๋ยวผสมกับพริกแห้งก็ได้เนาะ
อ๋อบ่คิดเป็นหยังครับ
เดี๋ยวเฮ็ดให้กินแซ่บแซ่บ
เยอะ
<laughs> หรือเราสิเฮ็ดสูตรแจ่วพริกผงวะ
ได้คือกันครับแบบ
พริกผงบักนาวแหม
หอยแดงๆโอ๊ยพี่น้องมันบ่เป็นตาเบิ่งปานใด <chuckles> มันมีเมียด
อย่าอวดหอย
เออ
เนาะอ้ายต้อมเฮ็ดแจ่วพริกผงบ่
ได้ครับพริกแกงนี่ผมก็แซ่บดีครับ
แบบเราใส่แบบบักนาวส้มส้มเนาะ
ครับ เอาไปคั้นจั่งซี้บ่ครับ
เปรี้ยวปาก คั้นไปจ้ะ เดี๋ยวทรายไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งจ้ะตอนนี้คือออกหน้ากล้องบ่ได้เลย อันนี้อันใดพ่อ
ก้นหอยปังล่ะครับพี่น้องละโคแซ่บๆเสิร์นผักหอมจักหน่อยครับ
จ้ะ <laughs> เบิ่งแหน่ทรายสั่นจนว่ากล้ามขึ้นเบิดพี่น้อง
เศร้าละได้บ่ลูก
<laughs> จ้ะ
เดี๋ยวพอละหาหม้อมาเสิร์ฟโค
อันขั่วนี่ใส่อิหยังแหน่พ่อบอกเบื้องต้น
เสิร์ฟเกลือชูรสแล้วก็ละเสิร์ฟผักชีหอมจักหน่อยเราไปลกเอาอยู่นานพุ่นล่ะพี่น้องท่านได้ลกมาเด้
แล้วก็คั่วแบบแห้งๆบ่หรือว่าอุน้ำ
แม่นลูก พ่อก็เอามาเกาะเสิร์ฟจักหน่อยนึง
เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งเด้อจ้า
ละหอมมาเกาะ คือพ่อเอ็ดกินตะเก่าโอ้ยแซ่บซะเด้พี่น้อง
สมัยเป็นบ่าว
บัดนี้มันมีได้หอยปังครับมันละมีได้กินแต่เหิงละกลมันนี่
<laughs> นี่จ้ะ ไอ้ตั้มอุตส่าห์เอามาให้บ่ถิ้มเลยเด้อจ้ามื้อนี้
ว่ามีทิมแล้วแนวพ่อมักอยู่เด้นี่โคมสีแห้งจักหน่อยหนูยำหอมซอยๆเดี๋ยวเอาผักหอมก่อน
จ้ะ โอเคไปพ่อไปหาเครื่องก่อนเด้อ จ้ะ
ครับพี่น้องตอนนี้ลูกเขยกำลังล้างหัวหอยอยู่ครับ
ล้างหอยนะครับ
แล้วเราบ่ลูก
ยังเลยครับพ่อครับเดี๋ยว
บ่ ได้จักน้ำละ
ล้าง อีกน้ำหนึ่งครับได้สองน้ำ
โอ้ ในการอยุ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เรามาเสียบย่างครับแต่ว่าพอน้อยก็ เอานี่เสือหม้อไว้แล้วครับในก้นหอยปัง
อื้อฮือ
ครับ
ก็แซ่บเลยครับพ่อ
เครื่องปรุงกับมี อันเป็นตะเสียบอยู่ได้ลูกซุปนี่แห้งคักกว่านี้ดิ
ครับ ผักก็หัวว่าดีครับพ่อ
มีเกลือ ก็สูสีเดียวแล้วไปความแซ่บลูกสำหรับพ่อนะ มีเกลือสู้รสแล้วก็มีตะไคร้แล้วก็มีใบมะกรูดครับเสิร์ฟลงไปก่อน แต่ว่าเราไปโค้ยเตาแก๊สแล้วเพราะว่าเตานี้ก็ลูกกับละย่างครับ ลูกสาวลูกเขยละย่างหอยครับ นึ่งเขามีอะไรสุกอยู่เด้ อันนี้ผักชีผักหอมโอ้ผักโบ เตรียมไว้ครับ คนละโคบาดเดียวสุกก็ยังค่อยเอาเสิร์ฟครับพี่น้อง
นี่นะครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
เอาคือเพิ่งมาสวัสดีแล้วครับ
เอาทรายยังอันทรายเป็นผู้ถือกล้องไหม
ครับ <coughs>
อาบน้ำแล้วล่ะจ้ะหัวเปียกจังหน่อยเด้อ เดี๋ยวตามแต่ก่อนทรายสิเปิดรายการมาพบกับครัวป่ากล้วยค่ะ
<chuckles> ปลากล้วย <chuckles> ปลากล้วยสามต้นนี่ไส้
เสียมหอยเด้อจ้าบาดนี้
ลูกอันยิบมาเกาะคือพ่อจังหน่วยในทางลุมนะ ยกกระจาดเอาหน่วยที่มันงามๆเลยเด้อ
เอาจ้ะ
บักกอกใส่หยังครับพ่อครับ
พอละเสื้อนี่ละ
โอ้มัน
เสื้อโคก้น
<laughs> สูตรใด
ห่วย
หอยนี่
วะเนี่ย
<chuckles>
หอมดีได้อบัดนั้นลูก
สูตรพิเศษแล้ว
นี่ครับพี่น้อง ระวังมือเด้อน้องชาย
มือกิน ผัวปลา
ตำกลับบ้านก็เอ้ยน้องชายบ่มาบ่น้องชายบ่มาบ่เด้ทีมงานเพิ่นถาม ตำก็บอกว่าน้องชายนอนเต็นท์บ่ได้
นอนได้อยู่จ้า
ก็เลยบ่ได้มาครับ
แต่ว่ามันบ่หลับ <chuckles>
ก็นั่นล่ะก็นอนบ่ได้ล่ะครับ พอดีอั่นช่วงนี้เฮ็ดเรือนใหม่ของพ่อใหญ่รุ่นครับปลวกกินครับ ย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ทุ่งนา
บ่แม่นแม่ตู้คิดฮอดชายพอแรงแล้วบ่
คิดฮอดเด้แม่ตู้คิดฮอด
หมดเล่บัด
ได้ผักกะเดามาฝากลูกไผ่เป็นกระสอบ <chuckles>
เดี๋ยวให้น้องชายอั่น
เสียบหอยจักคราวก่อนจ้ะ
เสียบแล้วนะครับเด้อ จะมาเบิ่งกันตอนเสียบแล้วอีกทีหนึ่งครับ จึ๊ก
<chuckles> เออ
ป๊าดพี่น้องครับ
กำลังจะสุกแล้วได้ครับพี่น้องแต่
สูตรพิเศษ
หอมบักกอกครับพ่อครับ
เคยกินบ่
มาเกาะบีบรุดมือก่อนเตะแล้วล่ะ
เคยกิน
ห่วยต้องก็บ่เคยกินแล้ว
มื้อนี้ละเราได้ลองดู
มันบ่แม่นตรงขี้หอยติครับพ่อครับหม้องที่
กะแม่นเบิดเลยแล้วลูกคันแต่ต่อโหลงไปพร้อมมีได้ทีมเลยเด้
อืม
เออแม่ปาง
แต่ว่ากินได้
ใส่สะเหล่าเข้ามาเอาเบิดเลยกินได้เบิด
ก็มา
อ๋อ
ลูก
ครับผม นี่
บางม่องก็ละมีขี้หญ้าในเล็กน้อยเพราะมันก็กินหญ้ากินผักเนาะมันเพื่อถือว่าเป็น
ครับ
สมุนไพร
สมุนไพรในตัว
<laughs>
เป็นแนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ถ้ามากินนำกันเด้อครับ
แม่ คือไปอยู่ค่ำคักแท้
โอ้มาละบ่แม่ใหญ่ปางไปห่อข้าวต้มเฮินงานบุญพี่
นี่ครับแม่ปางมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้
<laughs>
นี่
เสื้อก็
ไปล้าง
ว่าท่านแล้ว
ไปกัน
มือเลยไปอยู่ในที่ชุมชนมาน่ะ
คักเด้ โอ้มีแต่คนกรุงเทพ
ไปอาบน้ำเลย
ว้าย
<chuckles>
ไปอาบน้ำเลยซะนะ โอ้มีไหวตัวนี้
ตกง่ายเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเรื่องพากันย่านเนาะบัดนี้
<laughs>
ว้าย
ลูกหลานกรุงเทพล้วนๆบัดนี้
แต่ว่ามีแต่ คนกรุงเทพกันเพิ่นนั่นปลอดภัยก็มีเป็นเวลา
ระวังแน่
อย่าสุกเลยได้ครับพี่น้องบัดนี้เราผักหอมลงเสื้อแล้วนี่
ป๊าดพ่อคือเป็นตา
แต่ว่า ใบมะกรูดกับอันตะไคร้เสื้อลงไปก่อนแล้วบัดนี้ยังผักโบกับผักหอมครับโรยลงไปเลย คลุกเข้าไปโอ้ยทางแซ่บไม่ต้องห่วงครับพี่น้อง
ใส่ ไปเอาช้อนมาตำแหน่ซั้นอยากลองชิมเบิ่ง
ซ้อนมาท่าซิมเลยลูก
อ๊ะตาแซ่บอีหลีครับพ่อ
แต่จางเข้มมีท่านรู้เด้อพี่น้องมีท่านได้ซิม
จั่งว่ากันหวัดดีครับพ่อ
ถ้ามันจางก็เลยสิเติม
<laughs> เป็นตาแซ่บ
ถ้ามันเข้มก็ลงหอยแล้วไม่ได้เอาน้ำมาเจ้าบ่รู้
<laughs>
<laughs> ยังละกินได้เด้เนาะ
ใส่กล้องมาถ่ายรูปให้ตำเบิ่งแหน่เนาะครับ
อ่ะคนละคัน
ได้ตัว โอ้ไฟก็ได้ใจขนาดเลย
ป๊าด เมนูนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยเดะครับ
โคก้นหอยได้ขลุ่นประจำได้ครับมันติดก้นหม้อ
อ๋อ
มีคันมีขลุ่นนี่ติดเลยได้ลูก
ครับ
แต่
น้ำหลายๆบก
เละพี่น้อง
ลงเลยตัวนี้ครับ
ซิมมึงดูลูกสอนบง
นี่ครับพ่อต้องเตรียมประจำการไว้แล้วครับ
บ่ได้แล้วบ่ เอาเลยลูก ถ้ามันจางก็เฝ้าบ่พอซ้ำน้ำมีทันได้แห้ง
ขออนุญาตบาดคำนะครับ
แล้วได้โรยเกลือได้
นี่ครับก้นหอยเน้นๆเลยครับเนี่ย
ติดไว้ขนาด แต่ต้องโคั่วให้แห้งครับพี่น้องมันยังแซ่บ
อืม
เป็นพอดีอยู่บ่ลูกให้จางให้เค็ม
แต่ว่า แซ่บอยู่เดะครับพ่อแต่ว่าออกจางจักนิดหนึ่งบ่ครับพ่อ
จาง บ่
อ๋อ
พอซิมมึงก่อนนะ
พ่อลองชิมเบิ่งนะครับ อ้าวแซ่บอีหลีครับ
บ่กล้าตีพ่อเฒ่าบ่
บ่ลูกก็เว้าตามความจริงเดะ หรือว่าพอว่าพอดีแล้วครับ
พอดีแล้วลูกเอาซ้ำนี่นะ
ครับผม <laughs>
คือแซ่บแล้ววะ
มาซิมจะค่ำกันนะครับพ่อ
เอาไหมลูกหอมเถอะเด้
หอมอีหลีครับ อ้อ
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ฟังเสียงเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยถามว่าตากล้องไปไสก็ฟังเสียงเอาเด้อ
อืม เอาหัว <laughs> นี่เรารถตากล้องพี่น้อง
เรากำลังวัยรุ่นจ้ะ
<laughs> เอาได้เลยครับ
มาพร้อมหน้าพร้อมตามื้อนี้ได้เวลาจี่หอย
ใส่ร้องเพลงสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับ
<laughs> นักร้องเสียงเพี้ยน ร้องเพลงก็บ่ม่วนจ้ะ หน้าตาก็บ่ดี
เงียบครับ <laughs>
<laughs> ไคแหน่แต่ได้ผัวนำบ้านนำเมืองเขา
นี่
เมฆ มาจี่หอยเมฆ
จี่หอย จี่หอย
มาทำหน้าที่
หอยดาดไฟ
วะ
อันนี้บ่ได้ใส่เกลือเด้อครับพี่น้องครับสำคัญใส่เกลือใส่หยังล้างแล้ว
บ่ใส่จ้ะ รอบก่อนใส่เกลือเค็ม
เค็ม <laughs>
<laughs>
สวัสดีครับผม
มาจ้ะ
เขาบ่ว่าให้แอดมินนำบ่เนาะ
ถ้ากินอย่างเดียว
เกี่ยจงไหนครับ
<laughs> น้องเมฆมาเป็นผู้ย่างครับมื้อนี้ครับ
พี่น้อง บ่ทันได้ได้ลูก
ครับ
<laughs> ก็ญ้อนมันนี่ล่ะจ้ะ ส่งน้องเรียนเราก็จบจ้ะ เดี๋ยวขอเวลา
ครับผม
เดี๋ยวก็ได้ดอก
สักแป๊บหนึ่งเว้ามาแล้วสิไห้
อาการนี่คือเป็นแบบยังบ่ได้ส่วงปานใดเนาะเมฆเนาะ <laughs> จัดหนักมา
แม่นครับนอนเพิ่งตื่นเมื่อกี้
ไปเข้าดาวนะ
เข้าดาว
อุ๊ย
เอาก็ขับรถมาเมื่อย
เอา มาย่างช่วยกัน
เดี๋ยวให้สุกก่อนนะครับพี่น้องจั่งสิอัปเดตให้เบิ่งครับ
อย่าให้ไหม้เดะ
เดี๋ยวให้น้องเมฆเป็นผู้ย่างครับมื้อนี้
จัดไปครับ
อยากได้ตลอดเรามาครบหมด
พ่อเลาย้านถูกเมียเลาด่าจ้ะ
ครับผมปรุงแจ่วครับบัดนี้ครับ
เลย
เอาหมองเฮานั่งกินข้าวอันนี้
มื้อนี้ตอนแรกทรายตั้งใจว่าสิเฮ็ด
มองกระเทิบสันไทยนี่เด้ซึ่งตะแค่ใหญ่เฮานี่
แจ่วซีฟูดจ้ะ อั่นพริกสด แต่ว่า ประเด็นปัญหา
จึงไม่ได้เขียนไฟยาก
ทรายบ่ได้ไปตลาด
ตัวเองคือบ่ซื้อ
บัดทีนี้บักพริกมีอยู่สองสามหน่วยจ้ะ ทรายก็เลยสิเฮ็ดแบบสูตร จี่หอยพริกผง
เอาบักพริก บักพริกคำว่ามันหลายอยู่เด้อจ้ะ
มันเหลือนิดเดียวอะแม่
ไปตลาดหาซื้อมาคิดแล้ว
มันพอกระเทินเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูพาไปตลาด
ใช้อันผ้าปิดจมูกเลยเด้อครับ
ใส่ตลอดจ้ะ
ท่าน เขาคิดตลาดเขาก็กินมาคิดแห้งนี่แหล้วเนี่ย
เออ
คิดแห้งมันยังหลายอยู่
คิดหยังก็
วันนี้บ่ข่อยก็ขยันบักพริก
ต้นบักพริกในตำนานมันอันนี้ไปแล้ว น้ำปลาเด้อจ้ะ
เตรียมจักบักพริกแห้งเด้อมื้อนี้
แล้วก็มื้อนี้เราสิหยอดปลาร้านิดหนึ่ง
ปลาร้านิดหนึ่งครับผม
อั่นแต่ว่าสมัยแต่กี้อั่นกินจี่หอยนำกันกับหมู่กับพวกก็เฮ็ดแจ่วจั่งซี้เดะตำ
แม่นบ่ครับ ตำแล้วบ่มีโอกาสได้กินแล้วครับ
จี่เทื่อละสองหน่วย
มันไหนทางไหนล่ะ
ตำก็บ่รู้จักหอยบ่รู้จักหยังปานใดเดะครับ รู้จักแต่หอยเชอรี่ วัยรุ่นเอามาก้อยสู่กินนะครับ
มันก็บ่ค่อยเป็นน้ำปานใด น้ำปลาอีกบ่เรา
เอา น้ำปลาอีกจักหน่อยก็ได้
เดี๋ยวสิเอาบักนาวไปตัด
บักนาวตัดเค็ม
หามีดก่อนนะจ๊ะ
กฐินน้อยหน้าขาวเปิ้นเวิ้นดีนะครับพี่น้องมื้อนี้
โอ๊ย อาบน้ำ
คิดฮอดตำบ่ซายตำไปหลายมื้อนี่
โควิดมันไปเยี่ยมกันบ่ได้หรอก
โอ้ตำเลย นอนไห้ซุมื้อ
ได้ เดินเด็กน้อยออก
เอา
บ่อยากสิเว้าเลย
เซาเว้าเซาเว้าเราเนาะ <laughs> เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิ
เอ้า คิดฮอดสิว่าจั่งใดเนาะ
นอนนั่นแหละนอนเต็นท์นอนนาบ่ได้คันคายรีสอร์ทน่ะ เป็นจั่งใดคิดฮอด
แต่นี่ก็อั่น ถูกหมัดกัดเต็มตัวจักหมัดมาแต่ไส
เอ้ยหอมบักนาวครับพี่น้อง
คิดฮอดก็สิอดเอา
นี่ โอ้ยตาแซ่บตาซาย เรียบร้อยแล้วครับแจ่ว
ชายก็คิดว่ามันจะแซ่บ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
อ๋อๆๆๆบ่ต้องซอยเด็ดใส่เลยซะ
องค์ประกอบองค์ประกอบ
แบบบ้านๆเรา นี่จี่หอมครับ ป๊าดได้กินจั่งซี้แล้วน้ำลายสิแตกครับพี่น้อง เดี๋ยวรอหอยสุกจั่งมาจิ้มซิมแจ่วครับพี่น้อง
จั่งมาชิมเด้อจ้ะ
มาฟังทางนี้ครับพี่น้องครับเป็นจั่งใดครับพ่อ
ทางนี้สุกแล้วจนเหี่ยวแล้วครับพี่น้อง
เลขมาชิม
อันถามแหน่ครับพ่ออันสุกนี่เราเบิ่งจั่งใดพ่อหอยต้องคือ
อันเลยลูก มัน หดโตเฮาตัวลูก
กลับประมาณเอาเลยว่าติครับพ่อครับ
แม่ลูกก็ประมาณอะไรมันสุกง่ายอยู่ได้หอย
แนวหมู่นี้บ่ต้องให้มันสุกโดนแม่นบ่ครับ
คล้ายๆปลาหมึกนี่แหละสุกเบิ่งง่ายๆเท่านั้นแหละลูก
อ๋อ ครับผม
สีมีค่อยเปลี่ยนได้ปลาหมึกอะ
เอา
แม่นๆครับ
เพียงแต่มันหดโตเข้าไปแน่ก็เฮาเบิ่งว่าสมควรก็เอาเลยกะว่าโลดแล้วไปว่าง่ายๆก็
เอาเลยว่าติครับ ครับ
กะว่าสุก
มันบ่ค่อยเค็มไม่ค่อยพอ
พอเฮาก็ล้างสะอาดดีแล้วเป็นตาเป็นเผลอเก่าออกหมด
ครับ
น้ำปลาพอแล้วบักนาวพอแล้ว
กินอย่างสบายใจครับพี่น้องเฮาไฟแล้ว
เมฆมาชิมไหม
มาเมฆมาซิมเบิ่งกันนะเมฆเรา
นี่ ไม้นี่ได้การแล้ว
มา
อ่ะคุณพอละ
ลูก
อันนี้
หัว
QC เลย
ได้ตัวโอ้
ทำอะไรครับพ่อ
เอาหลุด <laughs>
เอาหูดเลย จัดเลยคือบ่ได้เด้ครับพ่อนั่นครับคือจั่งไม้ลูกชิ้นครับ แต่ว่าอั่น
ว่ามันเด็กน้อยกินลูกชิ้น
อย่าให้มันทางปากกับของเด้อเมฆเอาไหม
<laughs>
เอาเด้อให้หน่อยๆมาชิม
เป็นใดครับพ่อ
ได้ยังวะ
สุดยอดเลยพี่น้อง
เจ้าสิเว้ากันสิวกันแหลอยู่
<laughs>
ฟังรสชาติมันได้รู้ว่ามันเป็นอะไร
อันใดเธอ
เดี๋ยวคนโหดไปทางปากก่อน
เป็นใดเมฆ
กรอบ
แซ่บบ่เมฆ
แซ่บนัวครับผม
นี่
หนึ่งสองสามสี่
มา
มัน
ห้า
เอ้า
อื้อ
หอย5 โลเด้อนี่เมฆ
ห้าโหแล้วนะโอ้รุด
ที่ย่างอยู่นี่
ออกไปแล้วโหนึงหนึ่ง โอ้ยมันหกตัวนี้ไหม
หมุดเลยพ่อ
ห้าแล้วเนาะ
เลขที่ออก
โอ้ย
เอาเมฆหูดเมฆ
ไข่เข้มนั่งลง
มาทางนี้ครับ
หมดจากเทียเลยนะครับพี่น้อง
ปากกว้างๆเป็นไดบัด
อืม <laughs>
สุดยอดครับ
เอาละพี่น้องบานนี้สุกละ
โอ้ย5 กิโล <laughs> ไอ้ต้อง
หอย5 กิโล
กินให้แซ่บเรา
ก็ถือว่าได้หลายอยู่ได้ลูก
กินให้อร่อยนะจ๊ะ
พี่น้องเอ้ยของหายากเดะนี่ครับบ่แม่นว่าสิ
แม่นอยู่ผู้ใดอั่น
ได้กินง่ายๆเนาะพ่อว่าบ่ครับ
คันมันย่างขายไหมล่ะ
น้าปุ้ยเฮ็ดคลิปอั่นผู้ใดก็ถามหา
ย่างขายไหมล่ะ 10
ซื้อมาแต่ไส
เป็นอะไรเป็นได้กำไรอยู่บ่ลูกไม้ละ
บ่ได้พ่อ
ติดต่อบ่าวปุ้ยเลยเด้อครับพี่น้องครับ
10ห่วย
เพราะว่าไม้ละ20ก็บ่ได้กำไร
บ่
จ้า
ไปสุกแล้วเด้อครับพี่น้องมาได้ไปกินน้ำกันเด้อครับ
สวยเนาะ
มาเด้อครับพี่น้องครับ
มาครับพี่น้องบาทนี้มากินข้าวแลงเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่าง
อ่ะเธอ จวด
จวดจวดพี่น้อง
ประเทศก็ดีครับ โอ้ต้มไก่
สอนไปหาครับ
ก็มีเด้อครับ แล้วก็หอย โคขี้หอยก้นหอย
เอาก้างมันใส่นี่เด้อลูก
ก้นหอยเยื่อเอาเนาะลูกเนาะ
ครับถือถึงอยู่ครับพ่อเนี่ย
นี่หรอก
ถึงอยู่เดะจ้ะ แต่ว่าทรายอาจสินั่งบ่สุภาพปานใดเด้อจ้ะ
ไปนั่งนี่บ่ครับ
บ่เป็นหยัง
แค่น้อยครับพี่น้อง แค่ใหญ่พัดอยู่พุ่นว่างของ มีทันได้เก็บออก
กินแล้วเดะนี่
เดี๋ยวมื้ออื่นก็เคลียร์ได้ดอก
อ้าวกำลังสิกินข้าวลมหนาวก็มา
โอ้ยตรงนี้บ่ไหวโอ้ย
อื้อหือ
เป็นจั่งใดคะ
เป็นไงครับ ขออนุญาตบาดคำนะครับ
กรอบอร่อยมาก
อืม
จิ้มแจ่วนำยาย
มันได้ถือไม้เพื่อไม้มันตัวเนี่ย
หือ <laughs> ชนแก้ว
แซ่บดีตัวนี้ไหม แซ่บบ่ลูก
สุดยอด
แซ่บหมดนั่นล่ะเลา
ไปกินหยังไปอยู่สารคาม
กินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ ปิ้งหมูน้อย
คนมักก๋วยเตี๋ยววะ
แฮ่งอยากไป
ไปเช่าห้องอยู่บ่เมกสารามไปอยู่
อยู่กับเติ้นครับผม
หอเก่าเมฆนะ
ขอโทษครับ
อืม
ยายเจ้ากินข้าวปุ้นเด้อ
มื้อเช้ามื้อวันข้อยก็กินข้าวเจ้า
มื้อเว็นทรายก็กินข้าวเจ้าที่มันเหลืออยู่ในหม้อน่ะทรายมากินกับอันเนี้ย
พ่อซ่อนสดในจังหวัดเนี่ย
มันแข็งข้าวเจ้า
มาแล้วได้เฮาดีวะ
อยู่เตาไฟหมดมื้อเดะ นึ่งข้าวหมดมื้อมื้อ
ถนัดบ่
นี่ท่านี้ได้แล้ว มื้อนี้ทรายนั่งบ่งามเด้อจ้าขออภัยหลายหลาย
กับอาไก่กับ นางแมวนางรัก เที่ยวไปเอาตั้งแต่แป้น <laughs> ห้อยแป้นแอ้ม มานึ่งข้าว แอ้มเรือนปู่แม่แม่เฒ่า
ทรายเข้าใจว่ามื้อนี้นะห่อข้าวต้มซื่อซื่อ แล้วมื้ออื่นเป็นมื้อโฮม
อืม
คือแจกนี่
ห่อแต่มื้อวาน มื้อนี้บ่ได้ห่อ
พ่อก็ต้มแล้วก็โฮมพร้อมไหมลูก เป็นมือโฮม
มื้อนี้พี่น้องบ่ได้เฮ็ดอิหยังเดะ
มันบ่คือจั่งบุญใหญ่ที่เราเอามา
คันบุญใหญ่นั่นจัง เพิ่นจังแยกออกไปอีก
น้องเจ้าบ่ได้มาบอกไปซื้อกองบุญบ่เฒ่า
เอาเรื่องบุญแจกเข้าครับพี่น้อง ฮะ
น้องสาวบ่ได้มาบอกไปซื้อกองบุญบ่
ก็มีได้ล่ะ
หึ
ก็มีได้
แหมข้าจะถือไม้หอยอย่าลืมกินก้นหอยเด้อจ้า
อืม
<laughs>
ก็จิ้มเอาก้นหอย
เอาเสียบไม้ก็ได้จ้ะพ่อ
แล้วมันเมิดไม้นี้ก่อน
มันจั่งคลาสสิก
เสื้อโหเลิกเสียบโหนั้น
มันกรอบ เอาผักไหม ผักสลัด พอเสี่ยงปลูกได้ เดี๋ยวมาใส่หัวกินผัก
ถ้าหนูกินผัก
ให้แม่เราด้วยบัดนี้จ้ะ เราบ่ค่อยมักกินผัก ถ้าไม่กินผักก็ไม่ให้เงินเดือนนะ เงียบ
กินก็ได้
โอ้หอมเลย ก้นหอยก็ได้ ครับพี่น้อง
ถ้าบ่ได้กินก้นหอยปังได้บันจำท้องนะท่านเนาะ
แซ่บดีเด้อก้นหอยปัง
แซ่บเลยแม่ชิมมัน กินก็ข้าวปุ้นเพื่อมันอร่อย
อากาศหนาวหนาวจังไหม
ตอนนั้นเล่นก็บ่หนาว
เอื้อยบอกว่าอย่านอนสับหัวแลง
บ่เป็นหยัง
ลังนอนบ่
อืม ตื่นมามันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ มันเป็นบ่เต็ม <laughs> บักอ้วนไป จะไปเล่นกับพี่เมฆว่าซั่น เออ กลับมา พี่เมฆนอนห่มผ้าอยู่
ต้มไก่ก็แซ่บมียอ
ไอ้อินก็จักไปบ่ไป
อืมอ้ายเอาขัวหนูมาให้
บ่มากิน
โคหนูมันมีมื้ออื่นเช้าบ่ลูก หลายแนวกินลืมตัวนี้ไหม
ไม่กู
เอาบ่ครับ
ว่าลองมื้อ
เอามาสดก็ดีลูก อยู่ในตู้กับข้าวน่ะ
คือแล้วขึ้นอีก
หลายแนวกินก็เลยลืมจ้อยหลานออกมาเถอะครับพี่น้อง มีเฮ็ดไปเลยหรอมะ ตอนแก้ว สดต้มไก่
นี่ คือสืบขี้มูกมันเป็นโควิดบ่
เผ็ด
อืม
วางขั้นหลัง
ได้วัดไข้จักเทื่ออยู่บ่
ว่าแต่เนี่ย
อ่านตลอดเข้าเซเว่น
เขามีตรวจอยู่บ่แม่ มานับตามถนน
ผมมีด่านให้น้องเอง
บ่
วัดในเซเว่น <laughs> อายะตอนไก่แซ่บๆ
บ่เออแซ่บบ่เจ้าเออ
อืม
โอ้หนูอินก็แซ่บตัวนี้
น้องกินคือหลายแต่พี่น้องมัน
เดี๋ยวจั่งค่อยสูดมาเด้อ
นี่ครับพี่น้อง
เอา บ่ค่อยฉันลด อื้อหือ ออก
มาป้า
เออสีบอก มืดมีเห็นคักเอ้ย
เปิดมันสุดหลอนเลยแหละ
หือ อ๋อมันจังแจ้ง
โอ้แซ่บคักอีดีครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนนะครับ
คุณพ่ออย่าลืมขอบคุณบักหอย
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ
หอยไปหลอก
ผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวครับทั้งแม่ใหญ่ปางทั้งลูกชายครับมัน
น้าปุ้ยน้าปุ้ยไปหามา ให้
พร้อมครอบครัวแล้วครับ
มาเอามา
ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอ้ หวัดดีปีใหม่นำเด้อครับพี่น้อง
ขอบคุณบักหอยแซ่บๆเด้อน้าปุ้ยน้าปุ้ย
ไอ้ปุ้ยเป็นผู้ไปซื้อให้ครับ
อืม
ไอ้ปุ้ยหอยนะบ่ลูก
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อปุ้ยเอ้ย
เอา